Davey, how you doing? About as good as can be expected. But the news is not good. I don't know what you're talking about. I know you did that fucking jewelry job. Davey, seriously, you're imagining things. Fuck you. Alright, I did it. Arrest me. You know what? You'll be saving my life. Because you called it, motherfucker. What? You called it. Trevor. Couple days ago. We haven't really talked about anything either. But if, no, when he starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border. Oh, we got problems. Yeah, no shit. <sighs> We're in it. Together. So, if your problems are my problems, then I guess that means that. My problems are sort of your problems. <laughs> uh, uh. Nope, what if I lose my job? Someone comes into my office, starts reading my files. They'll see the things I did. I know a lot of stuff. I can cop a plea get five years, but you. Fuck you, you ungrateful prick. I made your career. Well. No and we better go about saving it together because you and i both know we can't let it go to shit now what do you need this guy ferdinand karamov the agency claims he's dead we at the bureau think they're full of crap we think he's being debriefed someplace so apparently he has information which will put me and my superiors out of circulation. Those agency fuckers have got the coroner's office locked down. We need you to verify the body. So, how the hell am I gonna get in here? Well, you've played dead before, haven't you? Oh. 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 I have always kinda liked you. Call me when you wake up. What we got? Uh, John Doe, white male, overweight, in his late 40s, hustle corner. Let's take a peek. The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for bleeder burgers. probably about to find one in his gut. He's still in his Back from the dead, motherfucker! เหมือนเราต้องมาช่วยเดฟนะครับเพื่อนตำรวจเราเหมือนสองคนนี้ก็คือในอดีตก็เดฟช่วยไมเคิลให้แกงตายแล้วเหมือนก็คือเดฟก็ได้เครดิตไปว่าจับเป็นคนจับพวกโจนได้โจปพวกธนาคารยามันรู้แลวนี่ว่านี่แน โอเคครับผมต้องสำรวจศพก่อนต้องมายืนยันว่าไอ้คนที่มันให้มาหาเนี่ยตายแล้วจริงไม่ใช่คนนี้โอเคคนไหนผมเลิกยองได้ไหมออไม่ใช่ตัวหาเดฟก่อนครับ i f n d e อ่าเจอแล้วครับ เจอคนอคอชื่อเฟอร์ดินานอัน,น,นี้ละแต่ว่าเป็นผู้หญิงไม่ใช่ไม่ได้เหมือนในรูปที่เดฟให้เราดูแสดงว่าไอ้นี่ไม่ได้ตายจริงเฟงอร์ดินานเลยเนี่ย <c oughs> อ้าวเฮย้ย <c oughs> มันมาแล้วตาย <c oughs> มันนี่แล้ววะเปิดสัญญ,ญาณเตือนภัยแล้วตายแล้ววะ่ะ อ่าผมเห็นนไฟฉายนะท่ไงจริงๆด้วยปืนพกเบามากปะหลบไปเรื่อยๆเข้าคบเวอร์ไปเรื่อยเดี๋ยวก็นั่นอ๋อไม่เคยมีเรเบตตี้ครับมันก็จะเป็นรู้สึกเป็นอ,อ้าว เอาใหม่เมื่อกี้มันสอนไอ้นี่ครับให้เราใช้ไม่เนี่ย a b ิลิตี้ไม่คลิลนจะเป็นหยุดเวลาสโลเวลาครับไม่ใช่หยุดจะยิงง่ายขึ้นอะไรเหมาะก,กับการทำเฮ a ดชอ o นะครับเนี่ยครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ตายเลยอะไรอีกอะนี่แ่นี่แน่นแนตายไปซะรีโลดก่อน โดนยิงตรงคออ่ะมีปืนอื่นไหมเนี่ยอ่ะช็อดกันปะเยี่ยมโหแปดนัดเองอ่ะช่วยอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยอะไรโอเคตายปะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ช็อตก่อนปุ่งโอเค ผมไม่คายนี่แล้วกันสงสารมันเฮ้ยตายไปซะครับไม่ตายแต่คนก็จะดีคนระับเป็นประโยชน์มากโอ้ยของแฟนลนี่ก็จะเป็นขับรถครับเทเวอร์ก็จะเป็นเป็นอมตะชั่วคราวแล้วก็ยิงแรงขึ้นไม่เคลื์นก็จะเป็นเน้นเฮดช็อตครับสโลเวลาเดี๋ยวก่อน ต้องไปตรงไหนเนี่ยห้องนี้แน่เลย hey, เฮ้ยยาตูมตรงไหนซ้ายขวาไม่มีขค้ืนลิฟต์อ๋อต้องไปบันไดครับลิฟต์ปิดเ,เดฟส่งไมเคจมาครับบอกว่าอาวุธเนี่ยจะอยู่ในถุงขยะ ในห้องเก็บหลักฐานชั้นบนโอ,โอเคผมขึ้นไปก่อนเออนฮ้ยนี่ชอบโผล่มาแบบทำให้ตกใจตายปะตายโอเคอ,อ่มาแล้วนี่แน่ เฮดช็อต <Head> มีปะผมดูก่อนต้องค่อยๆค,ครับตายง่ายเหลือเกินโอเคไปไม่มีทางเคลียร์เฮ้ยมีคนวิ่งลงมาไม่ใช่ไม่ใช่กลังมาครับผมเห็นจุดแดงตู้มเฮดช็อตอ่าเล่นไปต้องไปเอาวุธดอะ mày vạng thôi mày cài thôi mày không nhìn lại tai giơ đa hai vùng đau nina nina tay bây giờ tay bây giờ tay bây giờ tay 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 มันมาจากทุกทางเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้นี่แนะนี่นะตายไซ่สอยยาโอเคอีกคนนดงอยู่ไหนเนี่ยนี่มันหลบผมอ่าตรงนั้นไงตายละจุดเขียวน่าจะเป็นอาวุธเราหาก่อน ห้องเก็บหลักฐานเนาะก็ห้องนี้ดิมันอยู่ห้องนี้นี่ว่ะโอเคอ่ะอ๋อไม่ใช่อ้อใช่ใช่ใช,ใช่ได้บุดแล้วเยี่ยมปืนกลโอเคคอยังชั่วได้ปืนกลแล้วเอากปสุนมาครับอมองลงไปตรงนี้ เก็บเลือดก,ก่อนก่อนออกต้องยิงหน้าต่างครับแล้วก็กระโดดออกไปไปโด <c oughs> นยิงเหรอ <c oughs> เอามีตำรวจด้วย <c oughs> หนีก่อนโอ้ยโอ้ยโห oh, <c oughs> หมังเดียวเมื่อไรเนี้ย ยาชนตำรวจเลยหัวละสามดาวเดี๋ยวก่อนานลังออกก่อนทางนี้ปะเดี๋ยวหนีตำรวจแล้วนึงครับตามไปติดเลยมีฮอตามด้วยอ่ะยังดีที่รถเราเร็วหน่อยอนี่แหละมาทางนี้แหละอ่าหนีพ้นแล้วครับ อันนี้ผมเปลี่ยนรถด,ด้วยรถอันเก่าพังอ่าเดี๋ยวอันนี้ไมเคิลโทรบอกแฟรงคลินให้มาเจอที่เนี่ยครับที่แล้ผมกำลังจะขับไปเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องอะไรหรือมารับให้มารับกลับไม่รู้ครับแต่เราก็มีรถนะจะให้มารับกลับทำไมเราใกล้ถึงแล้วครับไปหาก่อนเฮ้ยขึ้นเนินโอ้โหเหยียบสุดอ่าเฮ้ยแฟรงคลิน what's going on What gotta get out of town Man, I ain't exactly got nowhere to go. Well, then take a trip, a long trip. What the fuck is going on? Things, all right? You remember, I told you I know people, feds who looked after me when I retired. You did? Yeah, I did. I mean, I think I did. I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin. I got so many stories. I can't even keep them straight. I'm full of shit. Yeah, but your full of shit got me a lot of paper. One score with you. I made more money than I ever did hustling. Yeah, I mean, I'm a great thief, but, you know, it's the other shit that I ain't got figured out. So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man? This clown? I mean, he's an Ok guy. Fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. It didn't go quite the way it was supposed to go. Wrong guy got killed. So I had to go into kind of a, an informal witness protection program. He helped me. I didn't reveal secrets of his. Everything was cool. The problem started when recently I became unretired. I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit. I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds. Oh, fuck, man. Oh, fuck, man. Yeah, and that ain't even the worst part. <sighs> Did I ever tell you about Trevor? Hmm. Uh, man, I, I, I think so. Shit. Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest. He's, I don't hell walking on earth. That's what he is. Well, let's bury this motherfucker. Oh yeah. Good luck with that. Shit. I mean, Trevor and I got history. Complicated, fucking history. Look, I've done a lot of things that I ain't proud of. Okay, I never claimed to be an angel. But you meet Trevor Franklin, you'll swear I am an angel. So what's the mood here, man? I don't know. Fuck. I'm just gonna, you know, try to play both sides, you know, until I can find a way out of this shit. All right, man. Look, man. You help me. The way I see it, man, the least I can do is help you. It's a death sentence, Franklin. Man, I, I ain't trying to hear all that shit, man. If the bureau ain't gonna take you to court, them motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy. Run me up a tree. Fuck that. Hey, you're a good kid, Franklin. This means a lot to me. Like I told you, I'm a terrific thief. ผมแอบสงสารแฟรงกลินนะครับดีๆก็มีเรื่องมาให้สวยผ่านแล้วครับมิชันนี้